โอกาสจะเกิดสงครามไหมยังไม่มีนะครับแต่สหรัฐอเมริกานะครับกับกลุ่มนาโต้พยายามกดดันอย่างเต็มรูปแบบการส่งกำลังเข้าไปสนับสนุนประชิด นะครับรัสเซียมากขึ้น <coughs> นะครับก็ส่งผลทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับฝั่งรัสเซียก็ใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการร่วมกับซาอุดิอาระเบียขึ้นราคาน้ำมัน นะครับส่งผลทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อในฝั่งของสหภาพยุโรปและทำให้น้ำมันทั่วโลก เกิดราคาแพงขึ้น นะครับขณะนี้โอกาสจะเกิดสงครามหรือไม่ผมยืนยันนะโอกาสยังไม่เกิดสงครามแต่การกดดันการยั่วยุนะเกิดขึ้นล่าสุดนะ รัสเซียอย่างวลาดาเมียร์ปูตินก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากำลังทำอยู่ตอนนี้ กำลังล่อรัสเซียนะครับเข้าสู่สงคราม สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องราวของการต่างประเทศนะทั้งสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างสหรัฐอเมริกานะครับกับรัสเซีย แล้วก็เหตุการณ์นะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังถูกจับตามองไปทั่วโลก เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์นะอเมริกันส่งเรือพิฆาตนะครับเป็นเครื่องบินขับไล่ไฮเทค ช่วย ยู เอ อี นะครับหลังถูกกบฏฮูตีทำการโจมตีหลายระลอก นะครับสหรัฐอเมริกาเตรียมส่งเรือพิฆาตติดขีปนาวุธ นำวิถีนะครับและเครื่องบินขับไล่ไฮเทค ไปช่วยปกป้อง ยู เอ อี หรือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หลังเจอกบฏฮูตี เข้าโจมตีด้วยขีปนาวุธหลายระลอก นะครับ เอกอัครราชทูตอเมริกันประจำสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับบอกว่าการเคลื่อนไหวเช่นนี้มีเป้าหมายเพื่อช่วย ยู เอ อี รับมือภัยคุกคามในปัจจุบัน มีขึ้นหลังจากการหารือระหว่างนายรอย ออสตินนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาและมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานนะครับแห่งอาบูดาบี นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งฮะ เติมเชื้อไฟสหรัฐอเมริกาเสริมกำลังทหารจำนวน สามพัน นายไปยังโปแลนด์โรมาเนียท่ามกลางความตึงเครียดกับรัสเซีย สหรัฐอเมริกาจะส่งกำลังเพิ่มเติมไปอีก สามพัน นายเข้าไปยังโปแลนด์และโรมาเนีย นะครับเพื่อปกป้องยุโรปตะวันออก จากความเป็นไปได้ที่วิกฤตอาจจะลุกลามจากกรณีรัสเซียระดมกำลังหลายแสนนายใกล้พรมแดนยูเครนนะฮะตามการเปิดเผยของทางเจ้าที่ ของอเมริกา นะครับในขณะที่ ทำเนียบขาวนะครับเลิกเรียกภัยคุกคามรัสเซียบุกยูเครนบอกว่า ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ หัวหน้าโฆษกทำเนียบขาวนะครับจะไม่ให้คำจำกัดความเป็นไปได้ที่รัสเซียจะยกพลรุกราน ว่ากำลังใกล้เข้ามาอีกต่อไป แต่ยืนยันตามความเดิมว่าปฏิบัติการรุกรานนี้ยังอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันปรับขึ้นหลัง โอเปก พลัส ยืนตามมติเดิมนะครับหุ้นสหรัฐอเมริกานะครับปิดบวก แล้วก็ ทองคำก็มีการปิดบวกเช่นกัน ราคาน้ำมันปรับขึ้นนะครับจากข้อมูลคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกาและคลังปิโตรเลียม หลังโอริมโอเปกพลัสนะครับที่มีโอเปกนะครับโดยมีรัสเซีย แล้วก็ซาอุดิอาระเบียเป็นแกนนำยังคงยึดแผน เพิ่มกำลังการผลิตเล็กน้อย แม้มีแรงกดดันจาก ชาติผู้ผลิตลำดับต้นๆให้เคลื่อนไหวรวดเร็วขึ้นส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกได้แรงหนุนจากการประกอบการของบริษัทขณะที่ทองคำ นะครับแต่ระดับสูงสุดในรอบสัปดาห์นะครับในขณะที่ให้เงินสองร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหลัง พกปืนบุกบ้านคนในสหรัฐอเมริกานะครับทรัพย์สินต่างๆก็ไม่เอาไป นะครับโจรก็เรียกว่าโจรคุณธรรม เจ้าของบ้านรายหนึ่งในรัฐ นิวเม็กซิโกนะครับสหรัฐอเมริกา อยู่ในอาการมึนงงนะครับ สองตลบจากเหตุการณ์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดนหัวขโมยนะครับปรากฏตัวอยู่ในบ้านพร้อมอาวุธปืนไรเฟิล เอ อาร์ สิบห้า แต่ต่อมาคนร้ายรายนี้กลับเอ่ยปากขอโทษ พร้อมกับมอบเงินสองร้อยดอลลาร์สหรัฐนะครับแก่เจ้าของบ้านชดเชยความเสียหาย หลบหนีออกไป อย่างน่าละอาย นะครับในขณะที่บริษัทจีนประกาศอย่างเป็นทางการจะมีการสร้างจรวด ใช้เวลาเดินทางนะครับ จากสหรัฐอเมริกาไปถึงนิวยอร์กเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงให้จะเป็นเครื่องบิน โดยสาร นะครับ บริษัท Space Transportation นะครับหรือที่เรียกกันว่าปักกิ่งหลิงคงเซียงชิงนะครับของเทคโนโลยีเปิดเผยกับสื่อมวลชนจีนว่ากำลังอยู่ระหว่างการพัฒนาจรวดแบบมีปีกนะครับสำหรับ การท่องอวกาศและขนส่งเชื่อมต่อจุดต่อจุดความเร็วสูงนะครับซึ่งมีราคาถูกกว่าจรวดที่ใช้บรรทุกดาวเทียมและเร็วกว่าเครื่องบินแบบดั้งเดิมซึ่งจีนจะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง ในขณะที่กลุ่มตาลีบานก็ยื่นคำขาดห้ามนักรบพกอาวุธไปเที่ยวสวนสนุก โฆษกกลุ่มตาลิบันประกาศนะครับอย่างเป็นทางการห้ามนักรบทุกคนพาอาวุธไปเที่ยวสวนสนุก ทุกแห่งทั่วอัฟกานิสถานซึ่งดูเหมือน จะเป็นอีกหนึ่งความพยายามเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ของรัฐบาลของอัฟ อิสลามิสต์นะครับ ที่ดูมีความอ่อนโยนมากขึ้นกว่าเดิมฮะซึ่งไปไหนก็พกปืนกันไปด้วย ในขณะที่ฟ้าผ่าข้ามสามรัฐของสหรัฐอเมริการะยะทาง เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับทุบทุบสถิติยาวที่สุดในโลก เกิดปรากฏการณ์ฟ้าผ่าครั้งเดียวระยะยาวถึง ห้าร้อย ไมล์ข้ามสามรัฐของอเมริกันและมันถูกจัดให้มีความยาวที่สุดในโลกนะครับ องค์การอุตุนิยมวิทยานะครับ ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับได้มีการแถลงถึงสถิติ ใหม่สองประเภทเกี่ยวกับฟ้าผ่าต่างๆตามจุดล่อแหลมทั้งในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ จากข้อมูลของ คณะกรรมการด้านสภาพและภูมิอากาศนะครับสูงขั้วขององค์การอุตุนิยมวิทยานะครับได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการในขณะที่ผู้นำของโสมแดง ควงภรรยาพร้อมอานะผู้ทรงอิทธิพลนะออกงานครั้งแรกในรอบหลายเดือน คิมจองอึนนะผู้นำของเกาหลีเหนือควงศรีภรรยาลีซอนจู นะครับพร้อมนางคิมยองฮุยนะครับอาซึ่งเป็นผู้ทรงอิทธิพลออกสื่อเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน หลังจากที่คนตระกูลคิมต่าง เก็บตัวเงียบในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ ผ่านมา สหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็มีการปลดระวางทหารที่ไม่ยอมทำการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กองทัพสหรัฐอเมริกา ประกาศจะเริ่มปลดประจำการทหารที่ไม่ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ทหารที่ไม่ฉีดถือว่าเป็นความเสี่ยงสำหรับกองทัพบั่นทอนความพร้อมในการรบนะครับคริสตินรัฐมนตรีหญิงของทบวง กองทัพบกสหรัฐอเมริการะบุในถ้อยแถลงนะครับกองทัพบกสหรัฐอเมริกามีทหารประจำการอยู่ สี่แสนแปดหมื่นสองพัน นายช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด คาดว่าจะมีทหารกว่า สามพัน นายที่ต้องถูกปลดประจำการเพราะไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นตำรวจที่อาร์เจนตินานะครับยึดโคเคนปนเปื้อนสารเคมีนะครับพบคนเสพยาตาย ยี่สิบ ศพนะครับหามส่งโรงพยาบาลกว่าครึ่งร้อย ตำรวจอาร์เจนตินานะครับนำกำลังกวาดล้างแหล่งผลิตยาเสพติดโคเคนปนเปื้อนสารพิษนะครับที่ ชานกรุงบัว โน เนสไอเรสนะครับโนสไอเรสซึ่งพบผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ รายต้องหามส่งยังโรงพยาบาลถึง เจ็ดสิบสี่ รายเจ้าที่อาร์เจนตินาอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าโคเคนเหล่านี้ถูกนำไปผสมกับสารชนิดใดบ้างพร้อมเตือนให้ผู้ติด ผู้ซื้อไปเสพในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาทิ้งมันเสียนะครับผู้บัญชาการฝ่ายความมั่นคงจังหวัด บัวโนสไอเรสนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าทางการกำลังค้นหาต้นตอยาเสพติดชนิดนี้เพื่อนำมันออกจากตลาดนะครับพร้อมเตือนว่าโคเคนดังกล่าวมีสารประกอบหลักนะครับที่เข้าไปทำลายระบบประสาทในทันที ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับสถานการณ์ขณะนี้ต้องยอมรับนะครับว่าจากปัญหาความขัดแย้งเรื่องของยูเครน นะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้บริเวณดังกล่าวเป็นสมรภูมิสร้างความขัดแย้งมีการส่งกำลังเข้าไปทำการสนับสนุนสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น กลุ่ม โอเปก นะฮะและ โอเปก พลัส นะครับที่มีซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นตัวนำนะครับปรากฏว่าก็ยังคงลดกำลังการผลิตคือขึ้นเหนือราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องตอนนี้ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้น นะครับเพื่อเล่นงานฝั่งสหภาพยุโรปและกลุ่มนาโต้นะครับที่พยายามแทรกแซงกิจการภายในและพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลาง นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจขณะนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่สหรัฐอเมริกายืนยันที่จะมีการปลดทหารถึง สามพัน นายที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในเชิงงานสังเคราะห์ภาพรวมขณะนี้โอกาสจะเกิดสงครามไหมยังไม่มีนะครับแต่สหรัฐอเมริกานะครับกับกลุ่มนาโต้พยายามกดดันอย่างเต็มรูปแบบการส่งกำลังเข้าไปสนับสนุนประชิด นะครับรัสเซียมากขึ้น <coughs> นะครับก็ส่งผลทำให้สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไปด้วยความตึงเครียด นะครับฝั่งรัสเซียก็ใช้วิธีการตอบโต้ด้วยการร่วมกับซาอุดิอาระเบียขึ้นเหนือราคาน้ำมัน นะครับส่งผลทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อในฝั่งของสหภาพยุโรปและทำให้น้ำมันทั่วโลก เกิดราคาแพงขึ้น นะครับขณะนี้โอกาสจะเกิดสงครามหรือไม่ผมยืนยันนะโอกาสยังไม่เกิดสงครามแต่การกดดันการยั่วยุนะเกิดขึ้นล่าสุดนะ รัสเซียอย่างวลาดาเมียร์ปูตินก็บอกว่าสิ่งที่สหรัฐอเมริกากำลังทำอยู่ตอนนี้ กำลังล่อรัสเซียนะครับเข้าสู่สงครามนะครับจริงๆแล้วที่ผ่านมาในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองนะครับสหรัฐอเมริกาก็ใช้กลยุทธ์ลักษณะเช่นนี้ นะครับล่อประเทศอย่างเยอรมนีล่อญี่ปุ่นเข้าสู่สงครามจากนั้นก็ลุมกินโต๊ะจนเป็นที่มาของสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และก็สงครามโลกครั้งที่สองที่ผ่านมาสถานการณ์โดยภาพรวมราคาน้ำมันในช่วงนี้ จึงราคาแพงขึ้นนะครับโอกาสในเดือนต่อๆไปเนี่ยจะแตกหักถึงขั้นมีสงครามเกิดขึ้นไหมมีแต่มีโอกาสค่อนข้างจะน้อยหากสถานการณ์ยังคงเป็นเช่นนี้และรัสเซียยืนยันว่าการที่สหรัฐอเมริกาทำอยู่ตอนนี้เป็นเพียงการล่อรัสเซียเข้าสู่สงครามเท่านั้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา